บอลลูนจาก 13 ประเทศ ร่วมงานเทศกาลบอลลูนนานาชาติสิงห์ปาร์คเชียงราย สิงห์ปาร์คเชียงรายเตรียมเนรมิตท้องฟ้าเชียงรายให้มีสีสัน กับเทศกาลบอลลูนนานาชาติ สิงห์ปาร์คเชียงราย International Balloon Fiesta 2025 ประทับใจกับบรรยากาศบอลลูนหลากสีสันกว่า 30 ลูกจาก 13 ประเทศใหญ่ที่สุดในอาเซียน จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 7 เพื่อต้อนรับเดือนแห่งความรักสำหรับคู่รักและครอบครัวด้วยกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิ กิจกรรมบอลลูนเลิฟบอกรักบนฟ้าของ 15 คู่รัก ให้ได้ชมบรรยากาศเมืองเชียงรายแบบ 360 องศา กิจกรรมการแข่งขันบอลลูนนานาชาติ เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท พร้อมชมความงดงามการแสดงโชว์บอลลูน แสงสีเสียงจัดเต็ม รวมถึงตระการตากับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย โขนกลางแปลงชุดใหญ่แบบใกล้ชิดคนดูค่ะ
ก็เป็นปีที่ 7 ที่เราจัดอย่างต่อเนื่องนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในมุมการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เศรษฐกิจดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินจำนวนไฟลท์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่วงเวลาที่เราจัดงานในจำนวนห้องอัตราเข้าพักก็มากขึ้นภาพรวมของทางเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงรายค่อนข้างมากครับ ส่วนไฮไลท์ของงานฮะก็ เป็นการ จัดงานบอลลูนนะฮะก็มีเทศกาลบอลลูนเลิฟได้ชมวิว 360 องศานะครับ ที่เหลือก็เป็นงานในเรื่องของงานคอนเสิร์ตที่เราจัดอย่างต่อเนื่อง 5 วัน 5 คืนนะครับ ปีนี้ก็ line up ศิลปินน่าสนใจมากนะก็อยากจะเรียนเชิญนะครับ ทุกๆท่านนะฮะที่มีโอกาสได้ขึ้นไปเที่ยวจังหวัดเชียงราย อากาศก็กำลังดีนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นเรื่องของโขนนะฮะการแสดงโขนแบบโขนกลางแปลงนะฮะนำโดยทีมศิลปินกลุ่มวังหน้า ปีนี้จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะมีผู้เข้าร่วมแสดงกว่า 160 ชีวิตนะครับ ก็มีการผสมผสานนะฮะกับศิลปินผู้ชำนาญการนะครับ กับยุวชนในจังหวัดเชียงรายที่มีความสนใจในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม ประเภทการแสดงของโขนนะครับถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมเชิงนี้ออกมานะครับ เป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่และดำรงต่อไปนะนี่ก็เป็นแนวทาง ที่เราต้องการจะเห็น เรียนเชิญนะครับ ทุกท่านที่มีโอกาสนะขึ้นมาเที่ยวเชียงรายในช่วงกุมภานี้นะครับ วันที่ 13 กุมภาถึง 17 กุมภานะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับบรรยากาศที่ดีนะครับ อากาศที่ดีนะครับ แล้วก็ความเป็นมิตรไมตรีของชาวจังหวัดเชียงราย ศิลปะวัฒนธรรมที่ท่านจะได้เจอนะครับ อาหารที่หลากหลายนะครับ เรียนเชิญครับผม
นี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่วันนี้ได้รับเชิญมาแสดงในงานแถลงข่าวนี้นะครับผมก็ ในฐานะคนเชียงรายก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมก็รู้สึกว่ามันทำให้เชียงรายดูคึกคืนมากขึ้นเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆตอนที่อยู่ก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะบ้านเราทำไมมันแอบเงียบๆไปนิดนึงนะอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ที่คอยดึงนักท่องเที่ยวไว้อยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่มีเทศกาลดนตรีแบบนี้ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันจะน่าสนุกแน่ๆนอน line up มันแบบ line up คือตาแตกมากใช่ครับ ครับผมก็ฝากงานเทศกาลบอลลูนนานาชาตินะครับที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับผมเจอกับพลเช่นะครับได้วันที่ 14 กุมภานะครับผมมี 5 วันนะครับผมก็ศิลปินเยอะแยะมากมาย line up ก็แบบว่า จึ้งๆเลยนะครับผมก็เรียนเชิญนะครับ
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่รู้คืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you're my special one ดูสำคัญที่สุดเลย
ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 6ที่เราจัดงานโขนที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับ ก็เป็นงานที่เป็นโปรเจกต์ที่เราพยายามจะส่งเสริมสนับสนุนให้มีการรักษาวัฒนธรรม แล้วก็การแสดงโขนกลางแปลงนี้ เพื่อสืบทอดจาก ตั้งแต่โบราณกาลมานะครับ
พรุ่งนี้เล่นได้เลย รอเวลาไปเถอะครับวันที่ 14-15 ได้แสดงให้ท่านดูอย่างแข็งแกร่งและพร้อมมูลครับความพิเศษคือโขนเนี่ยนะจะบอกว่าปีนี้พิเศษยังไงอ้าวปีที่แล้วไม่พิเศษเหรอ พิเศษทุกปีครับแต่วันนี้ความพิเศษของเราเนี่ยเนื่องจากทางบริษัทบุญรอดเนี่ยอยากสนับสนุนให้เด็กๆที่อยู่ที่เชียงรายเนี่ย มีส่วนร่วมไม่ใช่มาดูอย่างเดียว อยากให้เขามาเล่นด้วย เพิ่งตัดสินใจที่จะทำมาเมื่อประมาณเดือนธันวาก็วางแผนกันว่าเอ้า ก็ใช้เด็กๆที่เชียงรายเลยก็แล้วกันเขาจะได้ชื่นชม เขามาดูแล้วตอนนี้เชิญเขามาเล่นด้วยโดยพวกครูเนี่ยจะลงไปสอนแล้วเขาจะมาร่วมแสดง ในต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีเป็นตัวยักษ์มาเล่นด้วยปีนี้เราเอาลิงก่อนเพราะใช้เวลาซ้อมอย่างเร็วมากไปปีหน้าจะมีเวลาก็จะมาซ้อมยักษ์ซ้อมลิงให้เขามาอยู่ด้วยกันจะคนเริ่มแสดงเนี่ยประมาณสัก100 คนเราก็ขยายขยายขยายขึ้นมาตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย160นี่บวกนะครับ บวก backup ของผมนะฮะบวกก็ไม่รู้ว่าจะอ้วนไปถึงไหนก็ติดตามกันต่อไปครับในปีนี้ปีหน้าดูกันนะครับว่าเราจะมีอะไรแปลกๆไหมท่านดู อย่าลืมว่าโขนกลางแปลงต้องใช้จินตนาการของผู้ดูด้วยนะครับของเรามีเอฟเฟกต์ก็ตามแต่เป็นแค่ชี้แนะแต่การแสดงโขนตั้งแต่โบราณและใช้จินตนาการ คิดตามไปด้วยมันจะเพิ่มอรรถรสในการดูโขนยิ่งขึ้นนะครับ